งานฉลองวันเกิดแม่ฉันเนี่ยคุณยังจะฉลองอยู่ไหม
จะซื้ออะไรเข้ามาอีกทำไม
ครอบครัวของฉันให้คุณเลี้ยงหมดเลยใช่ปะ
แล้วมีเดือนไหนบ้าง ที่คุณไม่มาขอเงินผมใช้อ่ะ หรือผมจะต้องซื้อเค้กห่อทองให้แม่คุณกิน
พี่อาร์ต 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 เค้กก้อนเนี้ยคุณซื้อมาให้แม่ฉันคุณจะเอากลับได้ไง งานฉลองวันเกิดแม่ฉันเนี่ยคุณยังจะฉลองอยู่ไหม
ผมจะเอากลับไปกินเอง คุณจะทำไม คุณลองคิดดูสิ ว่าแม่คุณพูดแบบนั้นได้ยังไง ผมนั่งทำงานอยู่งกงก พอรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของแม่คุณ ผมก็รีบสั่งเค้ก ขอลางาน เพื่อที่จะไปอวยพรวันเกิดให้แม่คุณ แต่พอผมไปถึงประตูบ้าน แม่คุณก็พูดว่ามาก็มาสิ จะซื้ออะไรเข้ามาอีกทำไม ซื้อมาก็ซื้อสิ แต่ซื้อเค้กเน่าๆมาทำไม ผมขอถามคุณหน่อยสิ ว่าเค้กของผมเนี่ยมันเน่าตรงไหน หรือผมจะต้องซื้อเค้กห่อทองให้แม่คุณกิน
ที่แม่ฉันพูดอ่ะมันก็ถูกแล้วนี่ วันนี้แม่ฉันจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิด ญาติเอ่ยเพื่อนเอ่ยเขาก็มากันหมด แต่ดูคุณสิ คุณกลับซื้อเค้กมาให้แม่ฉันแค่ก้อนเดียวเนี่ยนะ ฉันไม่แปลกใจเลยที่แม่ฉันอ่ะเขาบอกว่าคุณอ่ะขี้งก
ผมเนี่ยนะขี้งก และครั้งก่อนที่ผมไปช้อปปิ้งกับแม่คุณล่ะ แม่คุณ ไม่เอาไปแม้กระทั่งกระเป๋า โทรศัพท์มือถือก็ไม่เอาไป แล้วก็ยังบอกอีกนะ ว่าจะช้อปปิ้งอะไรกันนักกันหนา แล้วสุดท้าย ก็ใช้บัตรผมนี่แหละรูดซื้อของ แล้วตอนงานแต่งของน้องชายคุณอีกล่ะ แม่คุณ ให้ผมไปหาโรงแรมที่ดีที่สุด แล้วให้แขก ไปพัก สุดท้ายเป็นยังไง ก็เงินของผมนี่แหละต้องจ่ายให้แม่คุณก่อน พอเถอะ ผมทำมามากพอแล้ว ถ้ามากกว่านี้ ครอบครัวของคุณ ก็เป็นเหมือนพระเจ้าของผมแล้วแหละ ทุกวันผมไปทำงาน ตื่นแต่เช้า กลับดึก แล้วผมต้องทำตามใจพวกคุณอีกเหรอ พอเถอะ พอกันทีกับครอบครัวของคุณ
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าครอบครัวของฉัน ให้คุณเลี้ยงหมดเลยใช่ปะ
แล้วมันไม่จริงงั้นเหรอ ที่บ้านเกิดคุณ ที่ผมซื้อบ้านให้คุณ ก็เพื่อที่จะให้คุณกลับบ้านอย่างสบาย ผมชอบคุณ ผมรักคุณ ผมยินดี ที่จะให้คุณใช้เงินผมอย่างสบาย แต่คุณก็ไม่ควรให้มันเกินขอบเขตที่ผมจะรับผิดชอบสิ
แล้วฉันล่ะ ฉันไม่ทำงานทำการหรือไง ฉันไม่หาเงินหรือไง
ใช่ คุณทำงาน แต่เงินเดือนคุณแค่ 20,000 คุณนั่งแท็กซี่ไปทำงาน ไปกลับก็เท่าไหร่แล้ว รถสาธารณะคุณก็ไม่ยอมนั่ง จะนั่งแต่แท็กซี่ วันหยุด คุณก็ไปช้อปปิ้งกับเพื่อน ซื้อกระเป๋า ซื้อเครื่องสำอาง ซื้อทุกเดือน แล้วมีเดือนไหนบ้าง ที่คุณไม่มาขอเงินผมใช้อ่ะ
ถ้าคุณจะมาคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้นะ แล้วก็เลิกกันเถอะ
นี่คุณขู่ผมเหรอ ได้ คนนิสัยหน้าด้านแบบคุณ ผมก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะ ตั้งแต่ที่ผมคบกับคุณมา ผมก็เหมือนเลี้ยงลูกสาวให้คนหนึ่ง แม่คุณก็เหมือนกัน ต่อหน้าญาติพี่น้อง ต่อหน้าคนเยอะๆ ก็ไม่เคยไว้หน้าผมเลย ไม่ว่าผมอย่างโน้น ก็ว่าผมอย่างนี้ ตอนที่ผมอยู่ในบ้านนะ แค่เข้าประตูบ้านไปนิดเดียว แม่คุณก็ว่าให้ผมแล้ว
ก็เพราะว่าแม่ฉันน่ะเขาไม่เคยมองว่าคุณเป็นคนอื่นไง
คนอื่นงั้นเหรอ ไม่หรอก แม่คุณตั้งใจดูถูกผม ตั้งใจให้ผมเสียหน้า ผมไม่อยากจะคิดเลยจริงๆ ถ้าเกิดผมได้แต่งงานกับคุณ แม่คุณ จะต้องให้ผมเลี้ยงดูพวกคุณทั้งบ้านแน่นอน
ทำไมคุณถึง
คุณฟังผมนะ อย่าคิดนะ ว่าผมรักคุณ แล้วคุณจะทำอะไรกับผมก็ได้ ที่ผ่านมา ผมเสียเงินให้คุณ กับครอบครัวของคุณ ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว แต่พวกคุณ ก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของผมเลย
ถ้าคุณไปเราก็เลิกกัน
คนสองคนคบกัน เขาใช้ใจคบใจ ไม่ใช่เห็นแก่ได้ รอบนี้ผมฟังคุณ เราเลิกกัน
พี่อาร์ต